สุโขทัยร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยแถลงข่าวการจับกุมคดียาเสพติดยาบ้าครับ เก้าหมื่นหกพัน เม็ดครับ ที่สถานีตำรวจภูธรศรีสำโรงอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับด้านของนายนพฤทธิ์สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยก็เป็นประธานครับในการแถลงข่าวจับกุมคดียาเสพติดหรือยาบ้านะครับก็มีทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวด้วยนะครับก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณจุดสกัดกั้นยาเสพติดเกาะตาเลี้ยงอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยชุดจับกุมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีสำโรงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในพื้นที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอศรีสำโรงนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ปปส.ภาคหกได้ทำการตรวจค้นรถต้องสงสัยมีผู้ต้องสงสัยสองคนครับเป็นเพศหญิงพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง จำนวน เก้าหมื่นหกพัน เม็ดซุกซ่อนอยู่ภายในช่องเก็บยางอะไหล่นะครับโดยผู้ต้องหาที่หนึ่งรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างให้ขนย้ายยาเสพติดมาจากจังหวัดเชียงรายไปยังพื้นที่ภาคกลางได้รับเงินค่าจ้างจำนวน สองหมื่น บาทส่วนผู้ต้องหาที่สองอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับเพียงรับจ้างเป็นผู้ดูแลบุตรสาวอายุสามขวบของผู้ต้องหาที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะสำหรับการจับกุมในครั้งนี้ตรวจยึดของกลางประกอบด้วยยาบ้า เก้าหมื่นหกพัน เม็ดรถยนต์หนึ่งคันโทรศัพท์สองเครื่องสมุดบัญชีห้าเล่มรวมมูลค่าทรัพย์สินที่ตรวจยึดจำนวน สี่แสนแปดพัน บาทครับ
ทางด้านพลตำรวจตรีสถาพรศรีพิรมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยได้กล่าวค่ะว่าในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยได้ทำการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดได้จำนวน ห้า เคสค่ะ โดยเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีม บูรณาการร่วมกัน เน้นการตรวจสอบจับกุมอย่างเข้มงวด เป็นการป้องกันและปราบปรามส่งผลให้ผู้ค้าเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นค่ะ โดยพันตำรวจเอกมนตรีเบ้าทอง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีสำโรง ได้ประมวลเหตุการณ์นะคะ การเข้าจับกุมนำไปสู่การขยายผล ซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยมีจุดตรวจจุดสกัดเหลื่อมเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพื่อเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด เป็นการตัดเส้นทางลำเลียงยาเสพติดผ่านจังหวัดสุโขทัยเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ด้านนายนพฤทธิ์สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้กล่าวค่ะว่าการดำเนินการจับกุมผู้กระทำผิดดังกล่าว เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการรวมพลังรักศรัทธา แก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ Quick Big Win ขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ โดยจังหวัดสุโขทัยพร้อมดำเนินการร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ